ณบ้านทุ่งกระบำหมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งกระบำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ดินแดนที่แห้งแล้ง แต่ประชากรที่นี่ ได้ใช้ชีวิตกันตามประสาท้องถิ่น ดิ้นรนและต่อสู้ ใช้ชีวิตกันอย่างคุ้มค่า และมีความสุข มีความรัก มีความสามัคคี และนี่คือครอบครัวปทุมสูตรอีกครอบครัวหนึ่ง นายกปฏิภาณปทุมสูตร เดิมชื่อว่าสมหมาย เพราะเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว เป็นบุตรของคุณพ่อทอน คุณแม่ม่วยปทุมสูตร ประกอบอาชีพทำไร่ และเผาถ่าน เมื่อปี 2542 ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบำ จากสมาชิกได้รับการไว้วางใจจากสมาชิกทุกท่าน ให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบำตลอดมา 4 สมัยด้วยกัน ด้านการศึกษา จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา นายกปฏิภาณปทุมสูตร ได้สมรสกับคุณจินดา ทาหนองโดก คุณจินดาเกิดที่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี นายกปฏิภาณปทุมสูตรและคุณจินดา สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัว ด้วยความมุ่งมั่นมานะอดทน และเสียสละกับส่วนรวม แต่สิ่งที่ได้มาใช่ว่าจะคุ้มค่า แต่การตั้งปณิธานไว้ว่า จะทำให้ดีที่สุดของนายกปฏิภาณปทุมสูตร ขอทำงานให้กับบ้านเรา นายกปฏิภาณปทุมสูตรและคุณจินดา มีบุตรด้วยกัน3 คน บุตรคนแรก บุคคลสำคัญในวันนี้ ชื่อว่าอัครวัฒน์ชื่อเล่นว่าเทม บุตรคนที่สอง ชื่อณัฐพล ชื่อเล่นว่าทิม บุตรคนที่สาม ชื่อว่าปรารถนา ชื่อเล่นๆของเธอว่า น้องแท็ ขอย้อนกลับมาที่บุคคลสำคัญในวันนี้ อัครวัฒน์ปทุมสูตรหรือเทม เทมเกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน ที่บ้านทุ่งกระบำ หมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งกระบำ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อยังเยาว์วัย ได้เข้าเรียนชั้นอนุบาล ที่โรงเรียนประจำ ตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ที่โรงเรียนเขมพัฒน์ศึกษา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี อนุบาล 1 ถึงป.3 จนได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่น หลังจากนั้น ได้ย้ายไปเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4 ที่โรงเรียนสหวิทย์ จังหวัดสุพรรณบุรี จบแล้วได้เข้าศึกษาต่อ ระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ปี 2550 ได้สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร สามารถสอบเข้าได้ทั้ง 4 เหล่า ประกอบไปด้วย เหล่าทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และตำรวจ เทม ด้วยความฝันอยากเป็นนักบินตั้งแต่ยังเยาว์วัย จึงเลือกเรียนเหล่าทหารอากาศ ณ โรงเรียนเตรียมทหาร ที่จังหวัดนครนายก เรียนเตรียมทหาร 3 ปี นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 51 และเรียนเหล่าทหารอากาศ 4 ปี ขึ้นเหล่าโรงเรียนนายเรืออากาศ รุ่นที่ 58 เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายเรืออากาศดอนเมือง ด้วยความสามารถของเทม จึงสอบได้ที่ 1 ของรุ่น และปัจจุบัน เป็นนักเรียนนายเรืออากาศ ปีที่ 3 และสิ่งที่ได้รับของลูกผู้ชาย เกียรติยศและศักดิ์ศรี เทมได้รับรางวัลเรียนดี ชั้นปีที่ 1 สอบได้เป็นที่ 1 แต้มเฉลี่ยสะสม 3.87 ปีการศึกษา 2553 อัครวัฒน์ปทุมสูตร ขอกราบลาอุปสมบท แม่คือพรหมของบุตรสุดประเสริฐ พระคุณเลิศล้ำค่ามหาศาล เหนือดินน้ำลมไฟในจักรวาล ขอกราบกรานกตัญญู รู้พระคุณ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไรมิใช่ใดนาเพราะข้าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพ สามารถคงอาถานให้เสียงบรรยาย ทีมงานประดิษฐ์วิดีโอลำดับภาพและบันทึกเทปโทรทัศน์